สนับสนุนโดย
True Online ที่หนึ่งไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากวันพุธที่
สวัสดีค่ะ
สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอยู่กับผมครับชาติพัฒนากุลการกิจครับ
และเอ่ยภาวินีแสวงสุขค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีน้องเอ๋ยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่แบงค์
เปิดทีวีมาเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดโมงฮะเจอเราสองคนอย่างแน่นอนนะครับหลากหลายเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมนะครับบอกแบบนี้นิดหนึ่งช่วงนี้อากาศเย็นดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้วันนี้หนาวเลยเมื่อเช้าอะ
หนาวไหมที่บ้านเป็นไงบ้าง
ซักแห้งเลยค่ะ <laughs> อาบอาบแหมรังเกียจกัน
ซักแห้งเลยอย่าบอกว่าน้ำไม่ได้อาบนะถือว่าเหม็นมาแต่ไกลเลยนะฮะ อ่าไม่เป็นไรฮะอาบไม่อาบไม่ใช่ประเด็นครับแต่ประเด็นวันนี้นะฮะจะบอกแบบนี้ฮะตอนนี้ที่พัทยาเนี่ย
<laughs> ค่ะ เออ
มันมีตุ๊กตาผีอะไปอยู่ในกลางเมืองนะฮะ
ฮะ ทำยังไงอะไปได้ยังไง
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันไปได้ยังไงและตุ๊กตาผีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้จะบอกอะไรกับพวกเรา
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันนะครับ
ส่วนอร่อยติดปากวันนี้นะคะ จะพาไปชิมข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านหนึ่งค่ะ เปิดมานานกว่า หกสิบ ปี สูตรเด็ดเคล็ดลับนอกจากน้ำราดแล้วเขาบอกว่าอยู่ที่ไข่
ครับ
ไข่ที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นอ่ะจะเป็นไข่ยังไงนั้นรอติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ครับ ไม่เหมือนยังไงพิเศษเปล่าสองฟองเปล่า
อ๋อยมันต้องแตกต่างสิ
อ่ะก่อนที่จะไปดูสูตรพิเศษที่น้องเอ๋ยจะมาฝากคุณผู้ชมนะครับบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับข่าวแรกนะครับจะพาไปดูการจับงูจงอาง
ค่ะ โอ้
งูจงอางตัวนี้ไม่ใช่ตัวเล็กนะเขาบอกว่าเป็นงูจงอางยักษ์
ค่ะ โอ้โห
นะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยพอไปเห็นปุ๊บเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ปกติเห็นตัวเล็กไงเห็นตัวใหญ่แบบนี้ตกใจจะจับได้หรือเปล่านะครับแล้วมันมาทำไมนี่ไปดูวิธีการจับพร้อมกันเลยครับ
โอ้ ค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็รอดูก่อนนะฮะดูจังหวะจากโคนนิดหนึ่งนะฮะว่าจะเข้าไปจับมันแล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบ้านเลขที่สองศูนย์สองหมู่ที่หกอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ หน่วยกู้ภัยจังหวัดกระบี่ฮะรับแจ้งจากชาว้บ้านครับบอกว่ามีงูฮะ
อืม โอ ค่ะ
บุกมาที่บริเวณด้านหลังห้องครัวสงสัยหิวข้าวนะฮะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะฮะ
อืม โอ้โห มาขอกินอะไรแบบนี้โอ้
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงฮะจะไปตรวจสอบงูฮะงูมันก็พยายามเลื้อยหนีนะฮะไปหลบซ่อนตัวอยู่แถวกองถังพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เห็นแล้วว่ามันมาแอบตรงนี้ก็เลยใช้ไม้คล้องเชือกเป็นบ่วง
เออเออเออ
รัดที่คองูฮะนี่ฮะพยายามไปรัดแบบนี้แล้วค่อยๆดึงออกมา
โอ้โห
ลากออกมาแบบนี้ตัวใหญ่ไหมน้องเอ๋ย
ดูดิ ตัวใหญ่มากโอ
นี่ไงก็ชาวบ้านเขาบอกเป็นจงอางยักษ์ไงตัวนี้วัดความยาวเกือบสี่เมตรนะฮะ
้ โอ้โหโอ้โห
แล้วมันก็สู้เจ้าหน้าที่ดูแรงนี่พอเจ้าหน้าที่แบบรัดไปที่คอมันก็พยายามหมุนลำตัว
ค่ะ โอ้ยอย่างกับงูเหลือมงูอะไรอย่างนี้เลยอะตัวใหญ่มาก
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมสถานการณ์ได้ครับจับใส่กรงฮะแล้วเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับก็มีการคาดการณ์แบบนี้ครับเอ๊สงสัยงูจงอางยักษ์ตัวนี้โอ้โหดูซิซูมเข้าไปใกล้สักขืนาดนี้นะฮะ
ค่ะ อ ม
น่าจะมาหาน้องหนูเออหาน้องหนูกินนะครับเพราะว่าในช่วงเนี่ยอาหารในป่าเนี่ยน่าจะขาดแคลนเออเห็นตอนเนี่ยงูเอ้ยงูเอ้ยหนูเนี่ยไปอยู่แถวบ้านเยอะเออ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ ก็เลยมาหากินแถวนี้เออ
อยากกินน้องหนูเออก็เลยลองไปหาดูซิว่าที่บ้านหลังนี้จะมีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โดยเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับกลับมาจากกรีดน้ำยางในสวนแต่ว่าระหว่างที่เดินอยู่ในบ้านเนี่ยสายตาเนี่ยเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างแวบไปแวบมาแวบแวบเหมือนมันอะไรวะอะไรเลื้อยไป
ค่ะ ผ่านตาผ่านตาเนาะ
อะไรประมาณแบบนี้นะฮะ จนสุดท้ายค่อยๆตั้งสติดูโอ้ยไอ้ที่มันแบบหางตาเนี่ยคราวนี้มันเริ่มมาอยู่ใกล้ตัวแล้วฮะคืองูจงอางยักษ์ตัวนี้ฮะ
ชัดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วมันก็ชูคอแผ่แม่เบี้ยด้วยฮะรีบตั้งสติฮะพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยนะฮะวิ่งเลยฮะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะฮะ
ค่ะ เออ
แล้วบอกเพื่อนบ้านเนี่ยให้ประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับหน่อยนะครับแต่ชาวบ้านบอกแบบนี้ครับจับได้แล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจ
ค่ะ เออทำไมคะ
ถ้างูเข้าบ้านเนี่ยหลายคนเชื่อว่าดวงดีอย่างแน่นอน
โอ้จริงนะ
ส่องบ้านเลขที่กันใหญ่เลยตอนนี้เตรียมนำบ้านเลขที่เนี่ยหมายเลขบ้านเลขที่เนี่ย้
โอ
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะฮะ
หาแรงบันดาลใจหน่อยช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ งูก็กลัวนะฮะ
เออ
อยากถูกรางวัลก็อยากถูกเหมือนกัน
อยากดูก็อยากดูอ่ะ
ครับ
ข่าวต่อไปกันบ้างค่ะจะพาไปรู้จักกับน้องหมาตัวหนึ่งเขาชื่อว่าเจ้าใหม่ค่ะเขาบอกว่าเป็นน้องหมาสายบุญเขาอยู่ที่ตลาดนะแต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ส่วนใดของตลาดถ้าเห็นพระเห็นเณรมาบิณฑบาตปุ๊บจะเดินเข้าไปตามเลยแล้วก็เดินตามติดเลยเหมือนว่าตัวเองเป็นเด็กวัดพูดแล้วจะหาว่าโม้ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ฮะ เฮ้ย ครับ อุ้ย
นี่ไง
ให้พรเสร็จปุ๊บนะ
ไม่ใช่แค่เดินตาม รับพรด้วยเออมีการหอนรับพรด้วยตามเวลาที่พระท่านให้พรนะคะเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลสองจังหวัดอ่างทองเราก็จะเห็นน้องหมานะสีน้ำตาลเดินตามพระตามเณรที่มาบิณฑบาตในตลาดเรียกว่าไปไหนเนี่ยเจ้าใหม่ก็คือตัวนี้นี่แหละก็จะเดินตามไปด้วยแบบติดๆเลย
ครับ อ่า หมาสายบุญ
ใช่
ครับ
แถมช่วงที่พระให้พรเนี่ยเจ้าใหม่เขาก็จะหอนตามนะกลายเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้ว
อ๋อ เหมือนแบบรับพรด้วยไงน้องเอ๋ยใช่ไหมฮะ
อดยิ้มไม่ได้ จริงเนี่ยดูสิกระดิกหางอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย
อ่าครับ
พ่อค้าในพื้นที่เล่าให้ฟังนะคะว่าเจ้าใหม่เนี่ยเป็นน้องหมาจรจัดที่อาศัยอยู่ในตลาดไม่ใช่ของวัดนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นหมาที่ใจดีพ่อค้าแม่ค้าก็รักแล้วก็เอ็นดูทุกคนเอาปลอกคงปลอกคอมาใส่ไว้ให้
อ่าเหมือนมีเจ้าของนะฮะ
ใช่ คือเป็นขวัญใจของตลาดเลยก็ว่าได้
ครับ
ส่วนที่มันเนี่ยชอบตามพระตามเณรเวลามาบิณฑบาตในตลาดเขาบอกว่าแรกๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าน้องหมาตัวอื่นๆในตลาดเนี่ยไม่มีตัวไหนเดินตามเลยนะ
ครับ
จนกระทั่งทุกคนเนี่ยตั้งฉายาให้ว่าเป็นน้องหมาสายบุญค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพ่อค้าเขาเล่าวีรกรรมของเจ้าใหม่กันหน่อยค่ะ
อ๋อ
เจ้าใหม่นี่คือหมาหมาสายบุญครับ เวลาเณรมาจะเดินนำหน้าอ่ามันจะทำตัวเป็นศิษย์วัดที่ดี และจะเดินตามตลอด จนกว่าเณรจะสิ้นภารกิจ และจะคอยหอนตามตลอด เหมือนเวลาเณรสวดมนต์ให้พรมันก็จะหอนตามด้วยกันทุกครั้งครับ
เอ
แม่
อน่ารักจริงๆนะ
เราเป็นคนเรายังรู้สึกระอายเล็กๆ
เอาจริงๆนะ
<laughs> ไม่ค่อยได้ใส่บาตรอะไรอย่างงี้โอ
เวลาพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าสามเณรเดินไปที่ตลาดนะฮะเวลาไปเนี่ยรับบิณฑบาตเนี่ยถ้าน้องหมาเห็นส่วนใหญ่จะเห่าไล่นะ
้ ค่ะ ใช่
อ่าเห่าไล่เหมือนแบบเหมือนจะไม่ถูกกันอะไรประมาณแบบนี้แต่ตัวนี้มาแปลกเหมือนกัน
ไม่ก็วิ่งหนีอะไรแบบนี้อืม เดินตามด้วยอ่ะ
ชาติที่แล้วน่าจะเป็นเด็กวัดนะครับเป็นภาพ้น่ารักมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
โอ ค่ะ
เรื่องต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามของแปลงดอกไม้นะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีน้องๆนักศึกษาม.ขอนแก่นนะฮะ
เออ
ก็ปลูกดอกไม้ดอกคัตเตอร์เนี่ย
อ่ะ
ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า
อืม
ยอดก็ไม่ได้ขายนะฮะโอ้โหตอนนี้เลยฮะเปิด้เลยฮะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะฮะ
เอาเราทำไงอ่ะโอ ค่ะ
มาเที่ยวชมฮะมาถ่ายกับเนี่ยแปลงดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้ครับ
โอ้โห ค่ะ
ไปกันเลยครับไปดูความสวยงามครับทั้งความสวยงามของดอกไม้แล้วก็ความสวยงามของน้องนักศึกษานะ
โอ้โห
อ่านี่เป็นไง
วัยละอ่อนนะ
อ่านี่นะฮะไปกันที่แปลงปลูกดอกคัตเตอร์ครับของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับมีนักท่องเที่ยวครับเดินทางมาชมความสวยงามโอ้โหดูดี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 โพสท่าเป็นไงน้องเอ๋ย
แหมมันต้อง มันต้องอย่างนี้แหละเราสู้ได้ค่ะ
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม นี่อะไรฮะมาถ่ายรูปมาเช็คอินมาเซลฟี่จนกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับทุกปีครับทางคณะฮะก็จะมีการปลูกดอกคัตเตอร์ครับเพื่อนำไปขายให้กับร้านดอกไม้โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวแบบนี้ซึ่งจะมีการจัดงานแต่งงานหลายคู่ด้วยกันนะอ่า
<laughs> อ่าค่ะ
บรรยากาศมันให้ฮะมันต้องมีคู่ใช่ไหมอ่ะเออ
ได้อยู่เออ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีฮะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ทำให้ยอดสั่งจองเนี่ยดอกคัตเตอร์ลดลงนะครับทำให้ทางภาควิชาครับก็มีการหารือกันครับและมองว่าจะพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสครับโดยการเปิดแปลงดอกคัตเตอร์สำหรับถ่ายภาพนะฮะคิดค่าเข้าชมนะฮะถูกแสนถูกฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทฮะน้องเอ๋ยฮะ
โอ้โหคุ้มนะถ้าได้รูปกลับไป
ถ่ายเลยฮะโอ้โห ยี่สิบบาทแลกกับร้อยรูปนี้เป็นไงน้องเอ๋ยนะฮะ
<laughs> อ่าโอ้โหสุดแสนจะคุ้ม
จะถ่ายมุมไหนเซลฟี่มุมไหนไม่ว่ากันนะฮะขออย่างเดียวฮะอันนี้ตีมือแล้วก็ว่าอย่างแน่นอนฮะ
ค่ะ
อย่าเด็ดดอกไม้กลับบ้าน
เออห้ามเลย
อย่าไปโน้มกิ่งนะครับโอ้โหดูดีดูดีน้องนักท่องเที่ยวนี่เป็นไง
เต็มที่นะเออ
เนี่ยเอาเลยถ่ายเต็มที่ยี่สิบบาทนะครับสำหรับดอกคัตเตอร์ครับแม้ว่าดอกจะมีขนาดเล็กไม่โดดเด่นเท่ากับดอกไม้อื่นนะครับแต่เมื่อรวมกันเป็นช่อใหญ่ๆอยากได้ไหม
ค่ะ อ่ะ ได้อยู่สีขาวบริสุทธิ์สวยงาม
มันก็สวยงามนะเอ อ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนำไปจัดเข้าช่อพร้อมกับดอกไม้ชนิดต่างๆมอบเป็นของขวัญก็ดีใน
อืม
ทำสิ่งที่สวยงาม
โอกาสพิเศษก็ดีนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ต่อไปนะครับ
แล้วมันยังมีความหมายพิเศษนะเป็นดอกไม้
แล้วก็
แห่งการแอบรักอีกด้วย
แหมแสดงว่าแอบรักใครเนี่ยเอาดอกคัตเตอร์มอบให้โอ้โหรู้เลยว่าแอบรักเราอะไรแบบนี้นะโอ้
จะรู้เลยจะรู้เลยนะฮะ โอ้โห
ใครอยู่แถวนั้นไปถ่ายรูปกันได้นะคะค่าเข้าชมถูกมากเลย
ครับ แล้วสิบสี่ กุมภานี้นะฮะ จัดมาให้น้องเอ๋ยฮะ สักสองช่อแล้วกัน
มาเลยค่ะยินดีรับหมดเลย
<laughs>
อ่ะมาดูเรื่องราวนะคะผลกระทบของโควิด สิบเก้า นอกจากจะขายดอกไม้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ภาคการท่องเที่ยวเองก็ได้รับผลกระทบค่ะอย่างเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คนวังเวงเหลือเกินและล่าสุดก็มีเพจ
อืม
Facebook หนึ่งค่ะเขานำตุ๊กตาแอนนาเบลมาวางถ่ายรูปตามจุดต่างๆของเมืองพัทยา
ครับ โอ้โห ยิ่งน่ากลัวไหมอ่ะ
ในบรรยากาศที่มันดูวังเวงอ่ะจนมันเกิดดราม่าขึ้นอ่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อื้อหือ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือภาพถ่ายจากเพจ Facebook ทิปกระดอลส์ค่ะได้โพสต์ลงในโลกโซเชียลก็มีการนำนะตุ๊กตาแอนนาเบลแล้วก็ตุ๊กตาชักกี้คือเขาถ่ายเป็นสองเซตไงเซตแรกเป็นแอนนาเบลแล้วก็อาแบบนี้แล้วก็เซตที่สองเป็นชักกี้เป็นตุ๊กตาผีสิงจากภาพยนตร์สยองขวัญ
ครับ อ่านี่ไง โอ้โห ครับ ครับ
แล้วดันไปวางตามจุดต่างๆทั่วเมืองพัทยาเลย
โอ้โห ใครไปเจอก็ขนลุกนะ
เออทั้ง Walking Street พัทยาใต้ถนนเลียบชายหาดพัทยา
โอ้โห รถทัวร์โดยสารก็มีฮะ
แหลมบริหายเนี่ยแหละค่ะสถานีรถทัวร์มีหมดเลย
สถานีขนส่งโอ้โห ครับ
ในบรรยากาศที่วังเวงไร้ผู้คนแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงคึกคักตลอดทั้งคืนหลายคนก็รู้กันดีเนาะ
ครับ ครับ
ก็มีคนเข้ามากดถูกใจแล้วก็แชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก
อ่า
แต่ว่ามันไปเกิดดราม่าขึ้นค่ะคือความคิดมันเป็นสองฝ่ายไง
ยังไงฮะ อ่า
ฝ่ายหนึ่งก็ให้กำลังใจเออสู้ๆนะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
ครับ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขามองว่ามาถ่ายรูปแบบนี้
เออ
มันไปซ้ำเติมเขาหรือเปล่า
โอ้มันยิ่งแบบเมืองมันก็ร้างแล้ว
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีไปซ้ำเติมอะไรแบบนี้
ใช่โอ้มันไปบีบหัวใจคนพัทยาโดยเฉพาะคนที่ตกงานผู้ประกอบการร้านต่างๆ
โอ้โห ครับ
คือตอนนี้มันปิดตัวลงไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว
อ่า
นักธุรกิจรายหนึ่งในพัทยาบอกว่าเห็นแบบนี้ไม่สบายใจเลยแล้วก็บางส่วนเนี่ยเพราะมันมีบางส่วนไปสะใจกับการกระทำของเพจนี้เฉยเลย
อ๋อ
เลยทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยดูย่ำแย่ในสายตาของคนในโลกออนไลน์
ครับ
นี่มันเป็นการเล่นสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเปล่า
คือซ้ำเติมความทุกข์ใช่ไหมฮะ ทำให้ทุกข์ยิ่งไปกันใหญ่อีกนะฮะ
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดเพจทิปกระดอลส์เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยปล่อยเซตใหม่ขึ้นมาเมื่อสิบสอง
อ่า
ชั่วโมงที่แล้วเอง
ครับ
คราวนี้เนี่ยดูสิคะมันมาในธีมสดใสขึ้น
เออ
ชักกี้ก็ยิ้มนี่ไง
โอ้โหยิ้มผมนี้สยายสวยเลยนะฮะ
หน้าตาสดใสแล้วค่ะ
ครับ
แล้วไปถ่ายในแลนด์มาร์คใหม่ๆของพัทยานะคะชื่อว่าร้าน Tree Mermaid ค่ะแล้วก็บอกแบบนี้ด้วยว่าในวันที่พัทยาจะเข้าก็ยากจะออกก็ลำบากจังหวะนี้แหละค่ะใครที่ชอบถ่ายรูปมาเลยโพสท่าจัดเต็มเลยไม่ต้องกดดันกับสายตาอำมหิตที่รอถ่ายรูปอยู่นะคะแล้วก็แบบนี้ค่ะพอเป็น
ครับ
location Tree Mermaid เขาก็มีส่วนลดให้ด้วย
โอ้โห ครับ
แล้วเขาก็ชี้แจงแบบนี้ว่าที่ถ่ายเซตก่อนๆเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะซ้ำเติมนะ
ครับ
เพราะผมก็เป็นคนพัทยาเองเหมือนกัน
เออ
คืออยากจะสะท้อนความน่ากลัวของไวรัสตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าทำลายแค่ปอดหรือชีวิตของมนุษย์แต่มันทำลายระบบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ต่างมุมมองอะเนาะอื
คือเขาก็เจตนาดีแหละ อืม
มอ่ะสรุปแล้วตอนนี้ก็ลงท้ายด้วยดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าคนอยู่ในพื้นที่ก็ไปเที่ยวกันละกันนะครับส่วนเรารออีกหน่อยนะฮะรอสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ
ใช่ เออช่วยช่วยกัน ค่ะ
พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปกินฮะข้าวหมูกรอบหมูแดงแล้วก็ไข่ดำฮะ
เออ
ไข่ดำนี่แหละฮะที่น่าสนใจ
ทีเด็ดใช่ไหม
ทีเด็ดละไข่ดำมันคืออะไรนั้นนะครับรอชมแล้วก็รอชิมพร้อมกันฮะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ท้องเสียปวดท้อง แน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับเข้าสู่ข่าวติดปากช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้นะครับหลายคนไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะฮะ
ค่ะ เออ หิวแล้ว
มีเมนูมาแนะนำครับข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงใส่ไข่
เออ
แต่ไข่ที่ว่านี้บอกแบบนี้นะไม่ใช่เหมือนไข่ต้มทั่วไป
เออ ปกติเป็นไข่ต้ม
แล้วก็ไม่ใช่ไข่พะโล้นะฮะไข่ที่ว่านี้เป็นไข่ดำดำจริงๆนะฮะ
อ้าว ยังไงอะ แตกต่างกันยังไงอะ
เพราะว่าใช้สมุนไพรเนี่ยเคี่ยวนานเหลือเกินซึมเข้าไปถึงตัวไข่นะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะฮะจะเป็นยังไงนั้นอ่ะไปชมพร้อมกันเลยฮะ ไปกันนี้เลยฮะที่ถนนแปลงนามนี่ครับไปร้านเสียเหล่ายี่ห้อครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เองครับเป็นร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบฮะเปิดขายมานานกว่าหกสิบปีครับขึ้นชื่อว่าไข่ดำเป็นไข่ต้มสมุนไพรสูตรดั้งเดิมฮะใช้สมุนไพรสามอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งใบกระวานสองลูกกระวานและสามเทียนข้าวเปลือกนะฮะนี่เห็นไหมฮะต้มอยู่ในหม้อแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สังเกตตอนแรกเอ๊ะมันใช่ไข่พะโล้หรือเปล่า
เออมันไม่ใช่ไข่พะโล้เหรอ
มันไม่ใช่นะครับอันนี้คือต้มด้วยยาจีนด้วยนะฮะสมุนไพรพอเรามีดอิโต้บางตอเนี่ยสับเข้าไปเห็น้
อา โอ
ไหมข้างใน
ยังยางมะตูมอยู่เลยอะเออ
ไข่แดงมันไม่สุกน้องเอ๋ยมันเป็นเหมือนยางมะตูมแต่ข้างนอกนี่สุกมาก
ค่ะ แล้วทำยังไงอะ
แล้วความสีของดำเนี่ยสีสมุนไพรเนี่ยมันซึมเข้าไป
อ๋อ
ถึงไข่ขาวด้านในด้วยนะครับเพราะว่าเราต้มนาน
เออ
ห้าถึงหกชั่วโมงนะครับ
แต่ข้างในยังเป็นยางมะตูมเออเก่งเนาะ
แล้วสบายใจได้นะฮะมันมีสรรพคุณด้วยบำรุงธาตุขับลมในกระเพาะด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำให้รสชาตินะของไข่เนี่ยนะ มันอร่อยนะฮะ
อา
แล้วนอกจากไข่ดำที่เป็น signature ของร้านแล้วนะครับสูตรเด็ดของร้านอยู่ที่น้ำราดนะฮะนี่ฮะหม้อเดือดๆแบบนี้ตักราดเข้ามาแบบนี้ราดทั้งหมูกรอบราดทั้งหมูแดง
ค่ะ เออ ค่ะ
ราดทั้งไข่ดำสมุนไพรเป็นไงน้องเอ๋ย
โอ้โฮ
เห็นแล้วก็น่าทาน
ค่ะ
น้ำนี่นะฮะโอ้โห แล้วก็เคี่ยวแบบใส่ใจรายละเอียดนะครับต้องผ่านการเคี่ยวกระดูกหมูนานแปดชั่วโมงนะฮะ
ยาจีนที่เขาแบบมีการต้มเป็นเครื่องเทศเป็นสมุนไพร
ถึงค่อยนำมาทำเป็นน้ำราดแสนอร่อย หลายคนบอกแบบนี้ฮะทานแล้วติดอกติดใจโดยเฉพาะน้องลูกปัดนะฮะจานเดียวนี่ไม่พอนะฮะเพอเพอเนี่ยเบิ้ลสองเบิ้ลสามนะครับแล้วบางคนก็เป็นลูกค้าตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย
อืม ค่ะ เออ เออ
ตอนนี้โอ้โหทำงานแล้ว
ใช
แต่ง่งานมีลูกมีครอบครัวแล้วฮะก็ยังมาอุดหนุนนะครับสนใจ
ค่ะ
เป็นยาแก้ไอหรือว่าอะไร
นะฮะไปทานกันได้ครับร้านเสียเหล่ายี่ห้อนะครับถนนแปลงนามกรุงเทพมหานครนี่เองครับ
อ่าไปกินกันต่อเลยนะคะ กับรายการต่อไปลุยกองข่าวค่ะ วันนี้พี่ลูกปัดนะคะ จะพาไปชิมร้านคาซาปิกัสโซค่ะ ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดนะคะ
นะจ๊ะมาแช่ในนี้เลย
กับพิซซ่าหน้าใหญ่ชิ้นใหญ่นะคะหน้าขนาดกว่า
นี่คุณนี่คือแซลมอนชิ้นโตๆแลกด้วยชีส
หกสิบเซนติเมตร แล้วก็มีพิซซ่าจิ๋วด้วยจะจิ๋วขนาดไหนจะอร่อยขนาดไหนติดตามได้เลยค่ะลุยกองข่าวรายการต่อไป
ห้าสิบกว่าเซน ข้างๆถึงนี่นะจ๊ะเกือบหกสิบนะคะคุณไม่ธรรมดา
เรา
ค่ะ
นะคะไส้ยักษ์จ้ะ
จะกินหน้าใหญ่หรือว่าหน้าจิ๋วดีน้องเอ๋ย
หน้าใหญ่สิคะ
<laughs>
<laughs> ชิ้นเดียวอิ่มจุกๆอะไรแบบนี้
เอ้ยหมายถึงหน้าพิซซ่าหรือว่าหน้าใคร
หน้าพิซซ่า
หน้าพิซซ่านะครับอ่ะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข่าวติดปากครับผมน้องเอ๋ยและทีมงานต้องลาไปก่อนครับขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดือด